มาจากการคุยงานเสียใจ ลงหนัง ให้รายการออนไลน์
คนที่คุยคิว มี3คิว3คนแต่ละ
ยังพันเตเดชบารมีมหาราชาภุมเพวะโสคตาอุลานังตุมเมติอริยสัจจังภิกขเววนังนิพุตตังยาปมังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาราชาภุมเพวะโสคตาอุลานังตุมเมติอริยสัจจังภิกขเวยังภิกขเววนังนิพุตตังยาปมังโหตุพันเตสาธุสาธุอนุโมทามิ สาธุสาธุสาธุภมายังพันเตเดชบารมีโสจักขะกุรุภมะเทวะนังยังมหาราชานโมพุทธายะได้เลิกได้ชัยบวงสรวงภาพยนตร์พร้อมทีมงานกราบไหว้บูชาเอาเลิกเอาชัยเอาประสบความสำเร็จยังวัตโตนังพันเตวัตโตนังสาธุโนภควาโอมเทวรามจักขากุรุมหาเทวะยังพันเตนามะโสวหังยังมหาราชานโมพุทธาย
1 2 3ครับก็เชิญ
ตรงนี้นะครับ1 2 3ครับ1 2 3
เชิญผู้บริหารครับ พี่เชิญผู้บริหารหน่อย เชิญครับ
ไหนบ้านยังเหรอ
ครับกล้องนี้นะครับครับ1 2 3ครับ1 2 3กดไลค์หนึ่งทีนะคะ1 2 3ค่ะ โอเคค่ะด้านหลัง
ตรงนี้นะครับ1 2 3ธรรมดาก่อนนะครับ1 2 3
ครับด้านหลังต่อเลยครับ
เฟรมเอาไหมถ่ายเลยเรียก
ครับ เดี๋ยวนะครับ เรียบร้อยครับ
ได้ครับรบกวนถ่ายแบบ ขยับมานี่หน่อยครับ
ไม่มีเบา
พี่ดำ
อยากขยับนิดนึงครับ
เอาเนาะได้เนาะ
โต๊ะ